ข่าวนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รัก MK ด้วยนะคะ เรียกว่าสมใจแฟนคลับมากๆเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนุ่มหมากปริญขอแฟนสาวคิมเบอร์ลี่แต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ในที่สุดนะคะ เวลาที่เหล่าแฟนคลับ MK รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ หลังจากลุ้นกันอยู่นานมากเลยนะคะ ว่าทริปไปเที่ยวต่างประเทศ สุดหวานของพระเอกหนุ่มหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่เนี่ยจะมีข่าวดีให้ได้เห็นกันหรือเปล่า เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่ต้องรอกันอีกต่อไปค่ะ เมื่อหนุ่มหมากจัดเซอร์ไพรส์ขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พร้อมสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางให้กับแฟนสาว งานนี้ก็มีเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันมากมายเลยค่ะ สำหรับเส้นทางรักของหมากปริญแล้วก็คิมเบอร์รี่นะคะ เริ่มต้นจากการได้แสดงซีรีส์ชุด 4 หัวใจแห่งขุนเขาในปี 2553 ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เล่นเป็นคู่พระนางกันนะคะ จนมาเล่นละครคู่กันครั้งแรกเลย ก็คือเรื่อง 3 หนุ่มเนื้อทองในปี 2554 ค่ะ แล้วก็เกิดเป็นกระแสจิ้นของแฟนละคร จนทั้งคู่เนี่ยได้เล่นละครคู่กันอีกหลายเรื่องเลยนะคะ โดยทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี จนจะเข้าปีที่ 9 แล้วค่ะ ซึ่งความรักเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีโดยตลอดเลยนะคะ จนช่วงปลายปีที่แล้วหมากยอมรับเลยค่ะว่าอยากแต่งงานมากๆ และต้องเป็นคนนี้คนเดียวเท่านั้น จากนั้นก็มีข่าวดีของทั้งคู่นะคะ หลังบินไปเที่ยวยุโรปด้วยกันในทริปล่าสุด แล้วก็มีโมเมนต์ขอแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ